จ่ายแล้วก็อารมณ์ไม่ดี เดี๋ยวย่าอย่าไกล
เขาไม่พร้อมให้ถ่าย
อารมณ์ไม่ดี
โอ้ยมินน้อย
เขาพร้อมถ่ายหรือเขาวิ่งเข้าหาเราเอง
เออ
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 เราอยู่กับเขาตั้งนานเราน่าจะรู้ใจเขาแล้ว
อ่า
วันนี้เขายังไม่ถึง
เขาไม่ให้อันนี้ค่ะ เดี๋ยวย่าไปบ้านป้าก่อน
ผมไปจอดไปไหนอ่ะเมื่อเช้าตื่นแล้วนี่อ๋อ
จัดเลยช่วยลุงเสือก่อน
อืมมาเอาผ้ามาเอาผ้า
เอ๊ะทอดไข่ให้นะ
โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน
คุณ เนี่ย
อ
ไอ้มินืน้อย
ม
ข้าเบ้ก่อน
พรุ่งนี้ใส่อีกวันหนึ่งนะลูกสีแดง
สีแดงสีวันอาทิตย์สิวันนี้ใส่ผิดสีใช่ไหม
เมื่อเมื่อวานใส่สีเขียวจำได้ไหมเมื่อคืนเนี่ย
ใส่ฟิซี สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะมาแล้วจ้ามาแล้วนะคะ
เออวันนี้วันเสาร์ใส่สีแดง
ไม่เป็นไร
ป้าแวว
เจ็ดเอ้ยใส่
ไม่เป็นไรวันนี้
ให้กำลัง
อีกวันหนึ่งนะ
วันนี้ใส่สีผิดแล้วก็ใส่สีผิดเลย
ใจทุกคนที่อยู่นะค่ะขอบคุณจ้า
โอ้มันเหมือนคนข้างๆ
เสือสีชมพู
โอ้เก่งมากเลย
จริง บ้านในบ้านวันนี้คอยล่ะ นึกว่าแต่วันอาทิตย์
ค่ะขอบคุณจ้า
เหรอ
คอยมั่นใจเลยวันนี้วันอาทิตย์
บ้า
สาวจ้าสวัสดีค่ะย่าสวัสดีจ้า
คอยหยิบเสื้อสีแดงใส่เลย
มาแล้วมาแล้วทุกท่านนะคะ
ธรรมดา
วันนี้วันเสาร์นะคะ
อยู่กับย่าสี่นาทีนะคะ
วันเสาร์วันเสาร์
พี่น้อง
ดูค่ะนางนางนางดูนาง
เก่งจัง
ดูนางดูนาง
อื ม
เออเด็กชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
สวัสดีนะคะพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
ย่า
เข้ามาดูหนู
ย่า
เด็กหญิงละลาลิ
น้อย
เขาทำงานแบบเนี้ยเราจะผิดกฎนะ
สาเหรอคะ โอ้ตั้งใจค่ะ
เหรอ
ใช่แรงงานเด็ก
เขาช่วยเขาช่วย เขาช่วยเด็ก
ใช่แรงงานเด็กป่ะ
ช่วยเด็ก เด็กช่วยผู้ใหญ่
เออเขาเรียกว่า
หัด
เก่งนะเนี่ย
หัด งานให้เขา
ไม่เมื่อก่อนก็ทำ
ฝึกงานให้เขา
เออรู้สึก
ก่อนที่ยังไม่ไปโรงเรียนนะ มากับเสือเสือจะพาทำตลอด
ใช่ตอนเช้าเขาจะมาทำก่อนไปเรียนอ่ะ
เขาจะอันนี้เขาจะหัดทำ
โอ้ยแจ๋วเลยลูก
เข้ามาเขาจะบอกว่า
เด็กหญิงลลิสานามอะไรนะ
เพื่อน เออน้ำ
เนินนาม เก่งมากเลยค่ะ วันนี้วันเสาร์
เจ็บท้อง
เออ
อ้าวยังไม่หายอีกเหรอ
สุดยอดเลยเนี่ย
ไปเมื่อกี้ไปหา
เก่ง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 
อยากกินอะไรเนาะ
หืมเอามาทางนี้ขยับ
เออกินข้าวโมงเกลือแหละแล้ว
มาตรงนี้ต่อ
เอาเอาเช็ดต่อเช็ดต่อ
ข้าวใครเอามาแต่เช้าอะ
ยอดสุดยอด
โอ้สุดยอดเลย
น่าลองถามนี่เหรอ
อืม
ไม่ตอนนี้เด็กเขากำลังจดจำก็เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
เพราะว่าอยู่ตรงนี้
สสอนอะไรเขาก็จะจำ
อะไรนะ
นี่ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ
หมาโคหมาหมาพ่อ
ค่ะ FC หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเอ่อช่องแอน
ค่อย
อ่
แฟมิลี่ไปก่อนนะ
แบบ
า
คะ
ป้าท้ายบ้านถ่าย
แล้วขึ้นใหม่นะคะขอบคุณ
ไกลไป
ก็อยู่ในช่องกันประมาณสี่นาทีถึงห้านาทีค่ะใครอยู่ถึงแล้วก็ขอบคุณมาก
หน่อยมองไม่เห็นแอดมินน้อย เลย กดไลค์ให้แล้วนะคะโอ้
ฝากกดติดตาม
สะอาดยังลูก
อ่ะได้ถ่ายให้จ้ะ
ด้วยนะคะสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ
สะอาดแล้ว
อ่าเข้าใจ
เดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะ
ใครก็ใครก็อยากเห็นแอดมินน้อยเนาะขวัญใจส
โอ้ยเยี่ยม อรไทยเลย
เดี๋ยวไปล้างมือก่อน
ว ทั้งนอกจอ ทั้งในจอนี่อ่ะ
โอ้ยมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระดาษกระดาษเอากระดาษออก
อ่ะนี่นะคะ เห็นหรือยังคะ
อืมคุณแดง
อ่ะนี่
มีทอดไข่บนางบอก
นี่
เดี๋ยวพี่ทอดให้
เป็นไง
เอาไหม
เป็นไง
เอาทอดไข่ไหมไม่กินไข่ดาว
จะกินไข่ไหน
ไอ้มิ้นกินเจียวหรือ
ไข่ต้ม
อ่าไอ้มินบ
ไข่ดาวลูก
ไข่เจียว
อกว่า อยากกินเมนูอื่นมั่งแม่จอย
เออ
เมนูนี้กินทุกวันแล้ว
อยากกินอะไรอยากกิน
กินอะไรอ่ะ
อยากกินแซลมอนสเต็กไหม
เออได้
อ่า
พยักหน้า
แหละ
พยักหน้าแล้วอะ
แล้วนะ โอ้ ถ้างั้นเราต้องให้ลุงเสือพาไปแล้วนั้นเบ๊ทำไม่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถามอันนี้บ้างถามอันนี้บ้าง
เบ๊ต้องเบ๊
ไม่รู้เลย
ถามอันนี้
ต้องพาไปกิน
ลุงเสือพาไป
มินมิน
แซลมอนสเต็ก
แล้ว
มินมินน้อยอยากกินอาหารเจไหมคะ
แล้ว
ไม่ชอบกินอี
น่าน
หมดเลยเรา
เซ
ไม่อยากกิน ไอ้ไอ้แซลมอนสเต็กนี่เดะเอาหมด
หมดเลย
เห็นนะ
สิทธิ์แล้วเดะ
หมดเลยบอกว่าอยากกินอาหารเจไหมบอกไม่
เดะรู้เลย ต้องให้พี่เสือพาไปแล้วแบบนั้น
ต้องให้พี่เสือพาไปแล้วล่ะ
เลย
เออ ตายแล้วไปตามพี่เสือต้อยต้อยแล้วทีเนี้ย
ไม่ไม่เบะจะได้เบาตัวไง
โต๊ะนี้ก่อนก็ได้ แยกกันก็ได้ แยกกันคนละโต๊ะ
โอ้แยกกันคนละโต๊ะ
เสร็จไว
โอ้เสร็จเวลาจะได้กินข้าว เก่งจังเลย
อืม
ไอ้เบ๊เจียวไข่นะนะเจียวไข่เนาะไข่เจียวเนาะไอ้มิน
ๆไหน
อะไร
อ้าวที่รัดผมของใคร
โอ้ที่มัดผมใคร
ของพี่หมิวหรือเปล่า
ตอนตอนนี้ป้าแต่บ้านยังใส่ติ้ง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 อยู่ไหม
ใช่ไหม ของพี่หมิวใช่ไหม
ใส่จริงๆเลยไม่ได้ใส่แล้ว
เหรอ
ตั้งแต่ยังบอกเลยไม่เอาเลย
ลงสดๆเลยบอก
เออ
โอ้
ของพี่หมิวกับพี่ปานพี่เดีย
จริงน่ะ
จริง
แล้วก็กระดิ่งติ้งติ้งอะไรก็ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
โอ้
เขาบอกว่ามันนั่นแหละ
เหรอ
ก็เลยไม่เอา
จำได้ของแม่
ไม่ใส่ก็ได้
โอเค
แล้วเก็บไว้ลูกเก็บไว้
ลองดู
อืม
เราก็ลองดู
ลองเนาะลองเนาะ
ทอดไข่บ่
เข้าเข้าใช่
โอ้ จากนั้นก็เสียงอะ
ทะเลาะกันสี่ขาอีกแล้ว
ป้าก็มา
แต่ว่ามันหมานะบอส
เสียงดังลั่นบ้านแล้วตอนนี้
แต่สติ๊กเกอร์ช่องอะใส่ได้แอน
ฮะ
สติ๊กเกอร์ช่องอะ
จริงเหรอ
แตงโมสีอะไรแตงโมสีอะไร
สติ๊กเกอร์ช่องอะเหมือนป้าแท้
ที่ที่เปรี้ยวทำให้น่ะ
ไอ้นี่มันไม่ใช่สติ๊กเกอร์ช่องที่ที่ลูกสาวค่อยทำให้อะนะ
อ๋อนั่นใส่ได้บอก
แล้วใส่ได้แต่ที่ว่าปิ้ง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 เนี่ยน่ะ
อ๋อโอเค โอเค เออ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 เดี๋ยวจะลองดูเนาะ
เอ้า
อืมใช่
สักเดือนหนึ่งเนาะ เออนี่คอยก็จะก็ทำตามเจ้าอยู่โอเคเขาจะลองดูก่อน
เออเดี๋ยวเรียนวิชา
ก็เขาว่ามัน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 ปิดหูปิดตาเราแล้วก็เลย
มามามารอบนี้ต้องเรียนวิชากับป้าไทยบ้าน
เออเขาเขาบอกอะไรเราเราก็ก็ลองเนาะ
ใช่
เออเปิดมันจะ
มันเป็นหูปิดตาใช่ไหม
ก็บอกพี่หนูปิดตาแล้วก็
โอ้โห
ค่ะกระทะที่เพื่อนส่งมาเมื่อวานคุณสวรักษ์นะคะขอบคุณมาก
นี่นะคะ เป็นรูปพี่ปางนะคะนี่
ๆเลย
พี่นวัดเป็นคนประกอบให้นะ ได้รับแล้วนะคะ แล้วก็ซ้อนซ่อมอีกสามโหลเนาะ
แล้วเหรอยังยังตรงปลายังมีเรื่องตรงปลาเนี่ยค่ะนี่ตรงปลาเนี่ยเหลือตัว ปลาคนละตัวแล้ว
หนูมีแล้วเดี๋ยวหนูก็หนูเดี๋ยวหนูโอนวันนี้
เหลือโซฟาคนละตัวมีน้อยเช็ดตัวนี้ตุ่มเช็ดตัวนี้
ค่ะ มีแล้วตาหนูเก็บไว้แล้ว ตาลืมอีกแล้ว
อ่าเอาไปเก็บไปวางตรงนู้นก่อน
หนูน่ะไม่ลืมเลยน่ะ
เอาไปเช็ดโซฟา
โกโก้นะคะเช้าละหนึ่งซอง
ใช่เอามาให้แม่อ้วนเลย เอาวางไว้ก่อนลูก วางตรงนี้ วางตรงไหนก็ได้ วางตรงที่เช็ดแล้ว
ได้ลูกพูดก็ได้ เออ นั่นน่ะ เสื้อผ้ามันน่ะโทรบอกโทรบอกแม่มันเนี่ย
เออแม่
แม่พี่
ฮะ
โทรบอกแม่มันเนี่ยเอาเสื้อผ้าลงมาให้ตา
ตามเอาเสื้อผ้า
สู้นักเรียนมัน
ตามเอาเสื้อผ้าไปซัก
เสื้อผ้าแอดมินน้อยนะมันซักซักส่งซัก
มันมันเอาไปซักมั้งมันเว้าอยู่มันบอกมันซักแล้วก็เขาไม่ส่ง
แสนบอก ให้เราของ
เออ นี่แหละนี่ตานี่แหละ
บอก
เออ ตานี่แหละมาเอานะ
โอ้มันเมาอยู่เด้ล่ะแต่ว่ามันมาตอนไหนคะ
เออนี่แหละแม่บอกบอกเปรี้ยวเลย
โทษโทษว่ามันไหมเออมันเอาลงมาเถอะตามาเอาแล้ว
โทรไหม
อันนี้ละตาอันนี้ละเรามาเอามาส่ง
โอ้ เออ
เออ คนอยู่คนเรือคำโอ๊ะคนเรือคำ
มันเว้าอยู่มันเก็บไว้อยู่ มันมันว่าจักเรามาตอนใดวะ
เรียบร้อยหรือยัง
เออนั่นละเออมันเอาลงมาลงมาเฮอเล่านะเรามาเอาเลย
เรียบร้อยหรือยัง พร้อมกันทำท่าที่หนึ่งสอง
นะคะ
เฮ้ยโดนหน้าแล้วลูกโดนหน้าแล้ว
ดองจากบ้านมะนาวนะคะเราก็กินโกโก้เจ้ากินโกโก้อยู่บ่วันนี้มาเอาส่งไหม
โอเคเรียบร้อยนั่งก่อน เสร็จแล้วก็นั่งหน่อย
บ่
นี่มานั่งตรงนี้โดนพัดลม
แต่เท่าค่อยมา
เออ
เดี๋ยวเอาเมื่อมีแต่ล่างเลย
เฮ้ยตะดองบ่
โอ้ย
โกโก้นะคะ วันละหนึ่งแก้วนะคะ โกโก้ย่านี่นะคะ กล่องนี้จากกล่องนี้นะคะ จากเพื่อนวารีนะคะ
เดี๋ยวเสื้อผ้าลงมาพ่อแม่ลูกมาเปลี่ยนหัวน่ะอันลุงแล้วมารับเอาละไร
ครับพอแล้วเดี๋ยวจะพาไปซักก่อน เดี๋ยวลุงจะพาไปซัก จะพาไปซักเสร็จแล้วไงเสร็จงานแล้ว
เออตอนนี้เลย
แล้วเรามาเอาแล้วจะมาส่งให้
นะครับ
อยู่อยู่แล้วอยู่เพื่อนป้านี่แหละเออ
แค่นี้ สบายนะนั่งสบายสะอาด
คุณอาจินขอบคุณค่ะ
สะอาดเรานั่งนั่งเองแล้วสบาย
อยู่กับย่าห้านาทีนะคะ ตอนนี้ก็ดูนะคะแม่ดองนะคะ
ของค่อยเต็มเต็มๆเลยไลฟ์สด
ทำกับข้าวนะคะ ทอดไข่ให้น้องมินน้อย
ดีนะเราไม่ได้ถ่ายโอ้ยแอดมินน้อย
อะไร
นี่น้อยเปิดกระโปรง
อันตราย
โอ้โห
เต็มเต็มๆเลยไลฟ์สดด้วย
โอ้ย
อ่าเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ
สงสัยเต็มเต็มเลย
อันตรายนะฮะ อันตราย
อันตราย อันตราย
เดี๋ยว AI บมักนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเสือพาไปในไลฟ์สดเช้านี้นะครับ
ไอ้บอกมา
สวัสดีครับ
เอไอบ่มัก
ค่อยไลฟ์สดไปแล้วต้องลงไม่ต้องดู
ไม่
ลงลงก่อนลงก่อน
ไม่ละกินข้าวเหนียวบนในดองกินข้าวเจ้า
เสือเมื่อกี้เราดูแล้วถ้าทางเป็นอย่างเงี้ย ขึ้นแน่นอน
ลงก่อนลงก่อน เราจะได้
อะไรลูก
เข้ามาตรวจสอบโต้
ข้าวเหนียวก็มี
มีอะไรเนาะไอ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 มันเป็นตามภาษาของเด็กน้อยไร้เดียงสา
แย้งด้วยกัน
AI AI อย่าเพิ่งถือสา AI อย่าถือสานะคะ
ดีนะย่าที่อ่านกล้อง
นี่อ่า
อ่านกล้องไปทางนี้
โป่งก็กะน้อยแต่แต่ ใช่
พอดีกะพอดีกระดอดอ่ะได้แล้วนะติ๊บข้าวนี่ดองพี่นะติ๊บข้าวน้อย ได้แล้วนะคะ ทอดไข่เฮ็ดมีน้อย
ไปบิ๊กมอลกับป้าแอนไหม
กินข้าวไปลูกกินข้าวก่อนไปอุ้ยจะให้ไปไปอะไรกันนะ
เขาเขาคงไม่รู้จักบิ๊กมอลเนาะ
เราจะไปอะไรไปบิ๊กมอใช่ไหม
เขาไม่รู้จักบิ๊กมอล
อยากรู้จักบิ๊กซีอยู่
เออเขารู้จักบิ๊กซี
เจ๊เอ๋ เร็วกินข้าวเลย
เขารู้จักเซเว่นแต่เขาไม่รู้จักบิ๊กมอล
อ่ะกินข้าวกินข้าวอ่ะกินข้าวแล้วมาซ่อนแอบแล้วกินข้าวซ่อนแอบเร็ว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 นี่กินข้าวด้วยเร็ว
วันนี้เพิ่นได้หลายเมะ
โอ้ขยันจังเลยคนเก่งแอดมินน้อยเยี่ยม
เร็วเร็วเร็ว
วัน
เยี่ยมเยี่ยมนะคะ
วันนี้ วันนี้พี่
แอดมินน้อย
อยากกินข้าวผัดแล้วได้บานนี่
วันนี้
ต้องระวัง
วันนี้จะไปซื้อถุงขยะเด้อวันนี้
อ่ะกินอันนี้ลอง
จ้า
มีมีพี่นัทนีภูลบำเพ็ญสนับสนุนถุงขยะมา
ดูก่อนอร่อย อันนี้ก็อร่อยลูก
โอ
หนึ่งพัน้บาท
โอ้
เอ
เอ
ผัดให้มันจังนั้นแล้ว
นะ
เพราะว่าถุงขยะหมดแล้ว
หมดพอดีเลย
หมดพอดีเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าแกบอกว่าให้แอนไปซื้อ
แค่นี้ก็ได้แล้ว เอาข้าวจ้าแล้วก็
จ้า
ปกติ
เดี๋ยว
อยู่ตลาดเท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกลุงช่างเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้อ
นี่ละผัดจังน้อยผัดจะจก อ่ะลองชิมดูสินี่นะ อร่อยกินอันนี้ก็ล้นแล้วค่อยผัด เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยผัด อ่ะลองดูอ่ะ
คุณสมควรสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยผัดกันอร่อยนะเนี่ย
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะแอด
ดูนะ
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
วอ นะคะ คุณรักสวัสดีนะคะคุณรัก
สำหรับคลิปนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอาชีด้วยนะคะ
ยัด
มินน้อยนะคะ
ถึง
เมะมาแล้วก็หยอกล่อนะคะ ดูค่ะสองเมะนะคะหยอกหลอกล่อนะคะ
ตอนนี้ร้านสนุกสนาน
เพื่อจะให้น้องมินน้อยกินข้าวนะคะ
ที่ร้านนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยว
เป็นกำลังใจให้ย่าสี่นาทีด้วยนะคะ สวัสดี